ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับคุณบูมตรงนี้เรามาอยู่กับใครบ้างครับ
วันนี้เราอยู่กับคุณนิวจอมโจรคนโหดโคตรกระโดดเย็นไปกับสนุกนั่งเย็ดกับมันเป็นนับ
พวกของพี่ฮาร์ล็อกเกอร์เอามาเล่นทำไมเนี่ยอ่ะโอ๊ยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Lost Saga นะฮะเกมนี้เชียร์มากนะ
ลอสกา รถ
เขา
รถสากา
เออแล้วแต่
นะ
เออ
นะ
เอ้ยเอ้ย
แล้วมาทำอะไรกันนะคุณบูม
เราจะมาตะลุยบอสกันนะ
ตะลุยบอสเหรอ ไม่ไม่ใช่ตะลุยศัตรูลูก ขี้กระจอกบอสเหรอครับคุณบูม ว่าตะลุยบอสมันมีอยู่ตัวเดียวครับแต่ลูกขี้ปะติ๋วแหละมีหลายตัวเลยแล้ว ครับเดี๋ยวผมก็จะร้องเพลงข้ามเวลาให้นะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะลองลอง
ผมร้องไม่เป็นครับ
ขอบคุณครับ เอ้ย ไปยากจริงๆนี่หายตัวแป๊บ
ก็หนึ่งสามคิว เย็ดเย็ดไอแม่เย็ด
เฮ้ย
นะ
มานี่
โอ้ย
เร็วๆเวลามีจำกัดอ่า
ยังบอกอยู่
ออดเฮ้ย เลย บูเอ้ยอย่ายุ่ง
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะเออ
ขวางทางส้นตีนเออ เอ้ย
It's a didควายแท็ก
เฮ้ย
It's a ควาย
ฮะ เฮ้ยเร็ว
คุณนาย
เฮ้ยมา เฮ้ยหลบหลบหลบมันหลบไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยไปได้คนเยอะเลยครับคุณบูม
เออ ไม่มีไม่โดนวะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ยบอยหัวคอสนะครับตอนนี้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย อือโอ้ย อือ ไอ้อ้อย กวนว่ะพอตรงนี้ เฮ้ย
Everything
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
every other
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
what you want to say
อะไรอะไร
yeah
อ่
เย้เย้
เออโอ้โหกระเด็น เฮ้ย
เย้เย้เย้
โรบิน ออกมา อ้าวโรบินหมดอายุ
ชะตาฉันโรบิน
ชิบหาย มวยไทย
เดี๋ยวบนหัวคลิปเลยครับ
ออกมา อ่า เออ
คุณ
เฮ้ยเดี๋ยวกูตายอย่าอย่าอย่ามึง
สังเกตแล้ว คุณคุณบูมเขากากตรงไหนครับท่านผู้ชมคุณรู้ป่ะคุณบูมเขากากทันที่เงินของไม่ค่อยจะมีครับเขาไม่ค่อยซื้อเกมขับรถแบบผมนะครับ
เออ อะไรเนี่ย
คุณบูมเขาเลยกากครับ เดี๋ยวไปช่วยแล้วคุณบูม ชนะซะแล้ว
อ้าวไอ้เชี่ยนี่แม่งปิดฉากกวนตีน
ดู
<laughs>
โอ้ย
ชนะอย่างง่ายดายนะ
ไอ้บูมบูมของกูร้อยยี่สิบหกแล้วเว้ย ไอ้นินจากูเนี่ยร้อยยี่สิบหกแล้ว
เฮ้ย ขอของหน่อย
อืม
เอ้ย
อืม นาทีนะ มันเอาทำอะไรได้นะครับคุณบุ๋มเนี่ยไอ้ของที่จับ ตอนตะลุยบอสนะครับ
เอาปลาทิ้งได้มั้ง ฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับโว้ย